โคธาสูตร ปัญหาเกี่ยวกับการเป็นพระโสดาบัน กบิลพัสนิทาน ครั้งนั้น พระเจ้ามหานามะศากยราช เสด็จเข้าไปหาเจ้าศากยะ พระนามว่าโคธา ครั้นแล้วได้ตรัสถามว่า ดูก่อนโคธา พระองค์ย่อมทรงทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมกี่ประการว่าเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า เจ้าศากยะพระนามว่าโคธาตรัสตอบว่า ดูก่อนมหานามะ หม่อมฉันย่อมทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการว่าเป็นพระโสดาบัน ธรรมสามประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ หม่อมฉันย่อมทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ว่าเป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ดูก่อนมหานามะ ก็พระองค์เล่าย่อมทรงทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมกี่ประการว่าเป็นพระโสดาบัน ดูก่อนโคธา หม่อมฉันย่อมทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการว่าเป็นพระโสดาบัน ธรรมสี่ประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้ว ไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ ดูก่อนโคธา หม่อมฉันย่อมทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ว่าเป็นพระโสดาบัน จงรอก่อนมหานามะ จงรอก่อนมหานามะ พระผู้มีพระภาคเท่านั้นจะพึงทรงทราบเรื่องนี้ ว่าบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมเหล่านี้ หรือมิใช่ที่จะเป็นพระโสดาบัน ดูก่อนโคธา เรามาเฝ้าพระผู้มีพระภาคกันเถิด แล้วจักกราบทูลเนื้อความนี้แก่พระองค์ ครั้งนั้น เจ้าศากยะพระนามว่ามหานามะ และเจ้าศากยะพระนามว่าโคธา เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ทรงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว เจ้าศากยะพระนามว่ามหานามะ ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส หม่อมฉันเข้าไปหาเจ้าศากยะพระนามว่าโคธา ได้กล่าวถามว่า ดูก่อนโคธา พระองค์ย่อมทรงทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมกี่ประการว่าเป็นพระโสดาบัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อหม่อมฉันกล่าวถามอย่างนี้แล้ว เจ้าโคธาศากยะได้ตรัสตอบหม่อมฉันว่า ดูก่อนมหานามะ หม่อมฉันย่อมทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการว่าเป็นพระโสดาบัน ธรรมสามประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ หม่อมฉันย่อมทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ว่าเป็นพระโสดาบัน ก็พระองค์เล่าย่อมทรงทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมกี่ประการว่าเป็นพระโสดาบัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเจ้าโคธาสากยะตรัสถามอย่างนี้แล้ว หม่อมฉันตอบว่า ดูก่อนโคธา หม่อมฉันย่อมทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการว่าเป็นพระโสดาบัน ธรรมสี่ประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้วไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ หม่อมฉันย่อมทราบบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ว่าเป็นพระโสดาบัน เมื่อหม่อมฉันกล่าวตอบอย่างนี้แล้ว เจ้าโคธาสากยะได้ตรัสกับหม่อมฉันว่า จงรอก่อนมหานามะ จงรอก่อนมหานามะ พระผู้มีพระภาคเท่านั้นจะพึงทรงทราบเรื่องนี้ว่า บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมเหล่านี้หรือมิใช่ ที่จะเป็นพระโสดาบัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความบังเกิดแห่งเหตุเฉพาะบางประการ พึงบังเกิดขึ้นได้ในธรรมวินัยนี้ คือฝ่ายหนึ่งเป็นพระผู้มีพระภาคตรัส และอีกฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุสงฆ์กล่าว ฝ่ายใดพระผู้มีพระภาคตรัส หม่อมฉันพึงเป็นฝ่ายนั้น ขอพระผู้มีพระภาค โปรดทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นผู้เลื่อมใสอย่างนี้ ฝ่ายหนึ่งเป็นพระผู้มีพระภาคตรัส และฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์กล่าว ฝ่ายใดพระผู้มีพระภาคตรัส หม่อมฉันเป็นฝ่ายนั้น ฝ่ายหนึ่งเป็นพระผู้มีพระภาคตรัส และฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุสงฆ์ ภิกษุณีสงฆ์ และอุบาสกทั้งหลายกล่าว ฝ่ายใดพระผู้มีพระภาคตรัส หม่อมฉันเป็นฝ่ายนั้น ฝ่ายหนึ่งเป็นพระผู้มีพระภาคตรัส และฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุสงฆ์ ภิกษุณีสงฆ์ อุบาสกทั้งหลาย และอุบาสิกาทั้งหลายกล่าว ฝ่ายใดพระผู้มีพระภาคตรัส หม่อมฉันเป็นฝ่ายนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความบังเกิดแห่งเหตุเฉพาะบางประการ พึงบังเกิดขึ้นได้ในธรรมวินัยนี้ คือ ฝ่ายหนึ่งเป็นพระผู้มีพระภาคตรัส และอีกฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุสงฆ์ ภิกษุณีสงฆ์ อุบาสกทั้งหลาย และอุบาสิกาทั้งหลาย โลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดาและมนุษย์กล่าว ฝ่ายใดพระผู้มีพระภาคตรัส หม่อมฉันพึงเป็นฝ่ายนั้น ขอพระผู้มีพระภาค โปรดทรงจำหม่อมฉันว่า เป็นผู้เลื่อมใสอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ผู้มีวาทะอย่างนี้ย่อมตรัสอะไรกับพระเจ้ามหานามะศากยราช เจ้าโคธาศากยะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันผู้มีวาทะอย่างนี้มิได้พูดอะไรกับพระเจ้ามหานามะศากยราช นอกจากกัลยาณธรรม นอกจากกุศล